สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับวันนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักเนาะ ใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำนะ ได้แก่ชาวราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าใครที่กำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะ ขอเริ่มดูที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ เป็นดวงภาพรวมนะ เพื่อนๆไม่ต้องเก็บเอาไปคิดมากนะคะ รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ พลังงานของชาวธาตุน้ำที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มีไพ่ Curandera of Earth นะคะ The Empress Adelita of Air นะคะ ก็ต้องบอกว่าพลังงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างรู้สึกว่าชีวิตมันมีอะไรที่เต็มอิ่ม มีความสมบูรณ์ มีความราบรื่นเนาะในช่วงนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ หลายๆคนอาจจะได้เริ่มต้นในการทำธุรกิจหรือว่าเติบโตในเรื่องของการเงินก็เป็นได้นะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่เรารู้สึกว่าคุณค่อนข้างมองว่าชีวิตช่วงนี้ค่อนข้างโอเคมากๆนะ เรามาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มาดูกันเลยนะ Story นะคะ ใครกำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำคะ มีไพ่ Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า 5 ถ้วยค่ะ 1 ถ้วยนะคะ เรามองว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ คุณอาจจะเคยเสียดาย หรือว่ารู้สึกว่า เคยพลาดกันไปในสถานการณ์เก่าก่อนอะไรแบบนี้น่ะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ขยันมุ่งมั่นตั้งตาในการทำงานหาเงินมากๆนะคะ มีแบบ passion ในการที่จะทำงาน เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ มีไพ่1ถ้วยขึ้นมาด้วย เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างน่าจะเป็นคนที่ตรงกับสเปคหรือตรงกับความรู้สึกแบบคนรักในอุดมคติหรืออะไรที่คุณเคยคิดวาดฝันเอาไว้นะคะ ว่าโอ้แบบเนี้ยคือใช่แบบนี้คือแบบโอเคเลยแบบนี้นะ น่าจะตรงกับสเปคอยู่นะคะ เรามาดูเพิ่มเติมหน่อยนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Six of Swords นะคะ มีไพ่6ดาบ ไพ่ Hierophant มีไพ่ The Fool ขออีกหนึ่งใบนะคะ มีไพ่10เหรียญค่ะ น่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินระดับหนึ่งนะ แล้วเรารู้สึกว่าตัวเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีการเดินทางเยอะหรือทำงานเป็นฟรีแลนซ์มีความอิสระในหมายความว่ามีศักยภาพพอในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ ที่จะสามารถเดินทางไปนู่นไปนี่ได้ หรือมีการเดินทางจากการทำงานอะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ หรือในแบบที่ตัวเองชื่นชอบเนาะ เป็นคนประเภทนี้ ดูแล้วเขาค่อนข้างน่าจะเป็นคนใจเย็นพอสมควรเลยนะ แบบ ไม่ได้มุทะลุอะไรแบบนี้ค่ะ คือค่อนข้างเข้าใจเรื่องราวความเป็นไปอะไรต่างๆ เหตุผล คือเป็นคนที่ มีธรรมะในหัวใจอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคนอื่นเนาะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่กำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่เด็กถือเหรียญขึ้นมา ไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ ไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ The Strength นะคะ มีขึ้นมา4ใบรู้สึกว่าอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่หรือเปล่า วิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวของเขา หรือว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดมากเครียดง่ายอะไรแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างสู้ชีวิตอยู่ประมาณนึงนะ หมายความว่าปัญหาอุปสรรคในชีวิตอาจจะค่อนข้างเยอะหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรต่างๆ แต่ดูแล้วตัวเขาค่อนข้างที่จะจัดการได้ดีนะคะ เหมือนกำลังเริ่มต้นอะไรจริงๆแหละ มันมีเรื่องของการเริ่มต้นในการทำธุรกิจหรือทำงานอะไรบางอย่างที่เป็นรากฐานของการสร้างความมั่นคงในเรื่องราวของการเงินนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาอาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานไประดับหนึ่งแล้วที่ตัวคุณก็สามารถที่จะเห็นได้อะนะคะ โอเค เรามาดูเพิ่มเติมนะ แล้วหลังจากนี้จะมีการ take action อะไรไหมนะคะ มีไพ่ Knight of Pentacles จ้า King of Swords มีอัศวินถือเหรียญ ราชาถือดาบ ราชินีถือเหรียญจ้า แล้วก็สองไม้เท้านะคะ เรามองว่าน่าจะมีการได้ <laughs> หลายๆคนนะ อาจจะมีการเปย์กันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ หรือแสดงออกซึ่งความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มันมีทางที่จะไปกันต่อค่ะ เหมือนจุดติดแล้วแหละ แล้วก็มีแนวทางที่จะมุ่งหน้าไปด้วยกันน่ะนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการแลกเปลี่ยนให้สิ่งของอะไรแก่กันอย่างนี้ก็ได้นะ ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง The Star ขึ้นมา มีไพ่ Knight of Cups นะคะ โอเค Wheel of Fortune มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ เรารู้สึกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกว่าโอ้ มันเป็นความหวังครั้งใหม่ แบบที่คุณสามารถคาดหวังได้ รู้สึกแฮปปี้ รู้สึกว่าหลังจากที่ได้ฟื้นฟูอะไรมาแล้วเนี่ย มันดีนะ มันดีต่อใจคุณนะ คนนี้ค่อนข้างเป็นคนที่คารมดีด้วย แล้วก็รู้สึกว่า ค่อนข้างมีบุคลิกภาพดี ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียวนะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วรู้สึกหลายๆคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการวนกลับ แต่ว่าเรามองว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ โอเค มาดู outcome กันเลยนะ ชาวธาตุน้ำ The Lovers จ้า Queen of Cups โอเค Hangman นะคะ Outcome เนี่ยต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ไปอย่างรวดเร็ว อาจจะมีช่วงหยุดนิ่งหยุดพักเบรกนะคะ ภาพรวมเนี่ยเรามองว่าอาจจะเป็นที่ตัวคุณก็ได้ที่มองเขาเป็นโอกาสเป็นทางเลือกในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์มี passion มากๆ แล้วรู้สึกว่าก็ให้กันก็อยากที่จะให้อยากที่จะเปย์หรือว่าเขาก็อยากที่จะให้ความห่วงใย อะไรดีๆซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้นะคะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เราอาจจะเห็นปลายทางแหละ แต่มันจะต้องมีช่วงที่หยุดนิ่งหยุดพักเบรกกันไปเนาะ เพราะว่า มันอาจจะมีจุดที่ ตัวคุณตัวเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นทางแยกเป็นทางเลือกในเรื่องราวของโอกาสทางความรัก ก็อาจจะให้เวลาซึ่งกันและกันในการตัดสินใจด้วยนะ ขอขยายเพิ่มเติมนะคะ ขอขยาย The Hangman เพิ่มเติมหน่อย มีไพ่ Knight of Pentacles อะ The Chariot จ้า แล้วก็ Page of Wands นะคะ ก็ต้องบอกว่าพอขยาย The Hangman มาแล้วเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าที่มันต้องมีช่วงหยุดนิ่งหยุดพักเบรกกันไปเนี่ย เพราะหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ใช่ไหม มันก็อาจจะไม่ได้แบบ fulfill จนถึงขนาดที่คุณรู้สึกว่า เพราะณตอนนี้ต้องบอกนะว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองค่อนข้างเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆแล้ว เหมือนที่เปิดมาตอนแรกคุณรู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างแบบสมบูรณ์ราบรื่น ชีวิตมันอิ่มเอมอยู่ประมาณนึงแล้วนะคะ มี9เหรียญขึ้นมาคือคนที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตนเองด้วยนะ เพราะเรามุ่งเน้นโฟกัสในเรื่องราวของการเงินการงานมันก็โอเคแล้วนะ มันแบบ happy อะจะอยู่โสดอยู่แบบไม่โสดยังไงก็ได้ แต่คืออยู่โสดไม่มีปัญหาเลยณจุดนี้มันอาจจะทำให้ความคิดคุณเนี่ยเอามาเปรียบเทียบก็ได้กับตอนที่ตัวเองแบบอยู่คนเดียวแล้วมัน happy กว่าหรือว่ามันมีความสุขมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ เราก็มองว่ามันมีเกณฑ์ในการที่จะวางแผนอะไรบางอย่างแล้วมันอาจจะหยุดนิ่งหยุดชะงักไปเพื่อวางแผนอะไรบางอย่างเพื่อที่จะได้มาต่อติดกันในการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ โอเคมาขอดูคำแนะนำจากไพ่ให้ชาวธาตุน้ำหน่อยนะคะ มีไพ่10ไม้เท้าขึ้นมานะคะ มีไพ่ Ace of Coins 1เหรียญจ้า แล้วก็5ดาบนะคะ น่าจะมีในเรื่องของทัศนคติอะไรบางอย่าง หรือใครบางคนทำงานหนักมากๆนะคะ ถ้าอยากจะปรับตรงนี้อยากที่จะไปกันต่อ อยากให้ตัวเองเป็น หรือเขาเนี่ยเป็นโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ก็ต้องปรับในเรื่องของการทำงานที่มันหนักหน่วงหักโหมจนเกินไป หรือว่าในเรื่องของการที่แบบบางอย่างมันไม่ลงรอยกันแล้วอาจจะมีการทะเลาะกันอะไรเงี้ย จะต้องค่อยๆพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะคะ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะ มีไพ่ The Star ขึ้นมา 6 ไม้เท้าจ้าคำแนะนำจากไพ่อีกใบหนึ่งจ้ะ10 เหรียญโอเค confirm ว่ายังไงก็ยังเป็นความหวังใหม่ซึ่งกันและกันนะคะ ตุ้มๆมาเลยความสุขที่แบบ หาได้ยากอยู่เหมือนกันนะ การประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการฟื้นฟูเยียวยา เป็นความหวังที่ดีสำหรับตัวคุณ คุณจะ happy มีความสุขมากๆเลย มันเหมือนได้รับการเติมเต็มอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ก็ขออวยพรนะชาวธาตุน้ำสมหวังสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นลัคนาราศีกันนะ ว่าจะเป็นใครได้บ้างชาวราศีมังกร ลัคนามังกร ชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ ชาวราศีกุม ลัคนากุมประมาณนี้นะคะ ก็ ขออวยพรให้ชาวธาตุน้ำหรือชาวสองทุกท่านนะ ประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ ถ้า มีเป้าหมายในรูปแบบไหนเนาะบางคนเนี่ยอยู่เป็นโสดก็มีความสุขแล้วก็ ไม่เป็นไรเลยตามที่คุณต้องการได้เลยนะคะ เรารู้สึกว่าขอให้คุณส่งมอบพลังงานดีๆ พลังงานบวกให้คนรอบข้างแล้วกันเนาะก็รักตัวเองนะคะ เห็นคุณค่าในตัวเองเนาะแล้วอะไรดีๆก็จะตามมานะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากเลยนะ มนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ